สเตอร์มันรูด <laughs> โซนิกอาการนี้เป็นที่อะไร ตั้งคลัตช์สุดแล้วแต่คลัตช์ไม่จาก กำสุดแล้วก็รถยังเคลื่อน ฉะนั้นเราต้อง ทำการ รื้อหมด <laughs> หลังจากผ่าออกมาสิ่งแรกที่เห็นความผิดปกติ คืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ลูกปืน มันแปลกๆนะครับตัวนี้มันจะ ไปชนกับแกนราวเกียร์ไหมจะให้ดูลูกปืนของเด็ดพวกนี้ มันจะเป็นลูกแบบนี้ทีนี้ถึงกดไปมันก็ไม่ชนแกนราวเกียร์ ที่มันยันอะ เดี๋ยวเราจะ ถอดมาดูว่าตรงอื่นเป็นอะไรไหมสังเกตดูไหม ตัวนี้มันน่าจะยันแล้วมันโผล่มาเยอะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องถอดชุดคลัตช์ออกมาดูด้วย จริงๆถ้าคลายน็อตตัวนี้ออกก่อนก็ได้นะครับถ้ายิงออกเพราะมันจะง่าย มันก็แรงอยู่นะ ออกมาทีละอัน อันนี้รอด เป็นคลัตช์ออกมาดูตัวโซนิกนี้มันจะไม่มีแหวนตัวในนะครับแต่ผมว่าน่าจะยันน็อตนี้มากกว่านี่เราต้องดูบูทด้วยข้างใน อันนี้ก็ย้ำใหม่มาแล้วเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นที่ลูกปืนมากกว่าเพราะแหวนก็อยู่ครบ ฉะนั้นเดี๋ยวลองเปลี่ยนลูกปืน เด็ดใส่ดู โซนิกก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมจุดนี้ mark กับจุดเนี้ยให้มันอยู่ตรงกัน ตรงร่องแบบนี้ นี่เดี๋ยวเราลองประกอบแล้วก็ใส่ลูกปืนเด็ดใส่ดูว่าหายหรือไม่ นี่เรานะว่ามันจะรอดหรือจะร่วง <laughs> เป็นเหล็กอย่าลืมนะครับด้านมนอะ เอาออกนอก ก็เช็คดูว่าเนี่ยว่ามันมีช่วงยกอะไรได้ไหมช่วงห่างแบบนี้ ถ้าแบบนี้ได้ก็ อีกอย่างหนึ่ง แนะนำนะครับก็ใส่ตัวแผ่นยกคลัตช์ขันก่อนก็ได้ ก่อนจะยิงเพราะเดี๋ยวมันจะฟรีวิธีสังเกตเห็นไหมหัวแหลมกับหัวตัดลงล่าง อีกอย่างหนึ่งใส่สปริงแล้วเช็คดูด้วยว่ามันนั่งไม่นั่งนะครับ สำหรับน็อตคลัตช์ตัวนี้ก็5 ฟุตปอนด์ ส่วนลูกปืนนี้จากที่ดูเบอร์มันเป็น6903เด็ดกับโซนิกเหมือนกันแหละใหญ่กว่าเสาคลัตช์ว่ามันจะหายหรือไม่